สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุภัจญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
คำว่าธรรมานุสตินี่มีความหมายว่าอย่างไรเจ้าคะ
ก็มีความหมายว่าการระลึกถึงความจริง
เจ้าค่ะ
ธรรมะแปลว่าความจริงธรรมานุสติก็คือระลึกถึงความจริงสัจจะ
เจ้าค่ะ
สัจธรรมของสรรพสิ่ง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ว่ามันจริงมันคืออะไร
อืม
อันไหนที่มันเป็นของปลอม
อืมเจ้าค่ะ
มันคืออะไร สมมติ ขึ้นมาก็เป็นของปลอม แต่ถ้าธรรมชาติมันมีอยู่เป็นจริงเนี่ยมันก็คือของจริง จริงถึงขนาดว่า หาตัวตนไม่เจอเป็นอนัตตานะ
อืมเจ้าค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างหลวงพ่อเนี่ย ชื่อว่าพระราชยานกวี
เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นของสมมุติขึ้นมาเป็นนามพระราชทาน
เจ้าค่ะ
ชื่อจริง ชื่อเดิมตั้งแต่เกิดพ่อแม่เรียกว่าสุวิทย์ ต่อมาก็เป็นพระ เป็นพระมหาเป็นสามเณรเป็นพระเป็นพระมหา ก็เป็นเจ้าคุณคนก็เรียกหลวงปู่หลวงพ่อแล้วแต่
ค่ะ เจ้าค่ะ
หลวงลุงหลวงน้าหลวงอาใช่ไหมฮะหลวงพี่ก็มี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสมมุติเรียกกันในฐานะที่เป็นชาวโลก
เจ้าค่ะ
ก็เป็นการเรียกกัน ยังไม่ใช่สัจจะนะ ยังไม่ใช่สัจจะที่พูดถึงนี้แต่มันเป็นสมมติสัจจะ
เจ้าค่ะ
เป็นความจริงแบบที่สมมติเรียก มันมีความจริงที่เราไม่สมมติเรียก ก็มี
ยังไงเจ้าคะ
อย่างสมมติว่า หลวงพ่อจะถามน้ำผึ้งดูว่า คน
เจ้าค่ะ
หรือน้ำผึ้งเนี่ย
เจ้าค่ะ
น้ำผึ้งว่า เป็นสมมุติหรือสมมติสัจจะหรือว่าปรมัตถสัจจะคือความจริงขั้น สูงสุดเลย หรือว่าสมมติเรียก
สมมุติเรียก
สมมติเรียกจริงไหม
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
แม้แต่คำว่าคนก็สมมติ
เป็นการสมมติว่านี่คือคนมนุษย์
ใช่ฮะหญิง
ใช
ชาย่
เจ้าค่ะ
เราก็สมมติเราก็สมมติกันเรียกกันขึ้นมา
เจ้าค่ะ
แต่พอ แต่งงานเราก็บอกคนที่เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูก เราก็สมมุติแต่จริงๆมันเป็นของจริงนะในความรู้สึกของผู้คนเนี่ยลูกฉันนะไปเซ็นสัญญาคุณจะบอกว่าสัญญาอนัตตาอนิจจังอนิจจาไม่ได้นะ
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ <laughs>
<laughs> ใช่ไหม สัญญาไม่เที่ยงไม่ได้นะ
เจ้าค่ะ
ฟ้องร้องนะ <laughs> ไปเซ็นสัญญา
<chuckles> เจ้าค่ะ
<laughs> คนไม่เข้าใจภาษาธรรมไง
เจ้าค่ะ
แต่ในความเป็นจริงหลวงพ่อกำลังจะบอกว่า ตายไปแล้ว ดินน้ำลมไฟจิตวิญญาณ
เจ้าค่ะ
มันเป็นสัจจะ สัจธรรมเป็นธรรมชาติที่เอามารวมกันแล้วเนี่ยมันแยกกัน มันแยกกัน มันไม่ได้เป็นของสมมติอีกแล้วนะมันเป็นของมันเองดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟ
เจ้าค่ะ
จิตวิญญาณเป็นจิตวิญญาณแยกจากกัน
ค่ะ
นี่เห็นได้ยังว่ามันมีความจริงของมัน
เจ้าค่ะ
มีสัจจะของมันมีธรรมะของมัน
เจ้าค่ะ
มี truth ฝรั่งเรียกว่า truth แปลว่าธรรมะ
เจ้าค่ะ
the truth เนี่ย มันเป็น ความจริงของสิ่งนั้นๆ
เจ้าค่ะ
ที่มันมีอยู่ เช่นพริกเผ็ด ก็เป็นความจริงของมัน
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
มะระขม
มะระขม
เจ้าค่ะ
มะนาวเปรี้ยว
เปรี้ยวเจ้าค่ะ
แต่ถ้าหากว่า พริกหวานมันอีกแนวหนึ่งแล้วนะ
ใช่เจ้าค่ะ
มันไม่ใช่ของมันแล้วนะ
ใช่เจ้าค่ะ
อาจจะเป็นการตัดแต่ง
พันธุกรรม
พันธุกรรมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
เจ้าค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรเป็นอะไรเนี่ย เรามาดูกัน ว่าธรรมชาติสิ่งนั้นสร้างมาเพื่อให้เป็นอะไรเช่นผู้หญิงตั้งครรภ์ถ้าแต่งงานแล้วผู้หญิงต้องตั้งครรภ์จริงไหม แต่ถ้าวันหนึ่งผู้ชายตั้งครรภ์
ไม่ใช่แล้วเจ้าค่ะ <chuckles>
ไม่ใช่สัจจะละไม่ใช่ธรรมะละ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าค่ะ
มันเป็นผิดปกติละ
ใช่เจ้าค่ะ
บางคนก็แปลงเพศบางคนก็อาจจะคือเกิดมาแล้วจิตเป็นอย่างหนึ่งแต่ร่างกายเป็นอีกแบบหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีความก้าวหน้าทางโลกมันก็มาช่วย
เจ้าค่ะ
จนกระทั่งบางทีเนี่ย เราใบหน้าเนี่ยของเดิมหายไปหมดเลย
ใช่เจ้าค่ะ
จมูกตาใช่ไหมล่ะคางทุกอย่างแต่งหมดเลย
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ของจริง
ใช่เจ้าค่ะ
แต่เป็นของปลอมแต่เราก็ชอบนะของปลอมเนี่ย
แม้กระทั่งสีผมยังเป็นของปลอมก็มีเจ้าค่ะจากผมดำก็มาเป็นผมบลอนด์อย่างนี้เจ้าค่ะ
ของปลอมได้ <laughs> ใช่ฮะ เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมานุสติในที่นี้ หมายถึงการระลึกถึง สิ่งที่เป็นจริงของสิ่งนั้นๆจริงโดยสมมุติ
เจ้าค่ะ
จริงโดย ธรรมชาติของมันเอง
เจ้าค่ะ
นี่เข้าใจนะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นธรรมานุสติเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราจะต้องใช้ปัญญา
ใช่เจ้าค่ะ
บางคนเนี่ย หลวงพ่อไปเห็น ไปเรียนธรรมะแล้วถกเถียงกันเอาเป็นเอาตายเถียงกันจนกระทั่งขาดมิตร จนกระทั่งไม่มีมิตรภาพแสดงว่า เรียนธรรมะผิด เรียนธรรมะไม่เข้าใจธรรมะ
อืมจริงเจ้าค่ะ
ฉันรู้มากกว่าเธอ เช่นพระนี่อ่านพระไตรปิฎกอาจจะเอาพระไตรปิฎกไปบี้คนอื่น เรียนภาษาบาลีอาจจะเอาไปบี้คนอื่น
เจ้าค่ะ
เรียนอะไรก็ไม่รู้เอาไปบี้คนอื่นไล่บี้คนอื่น จนกระทั่ง ความรู้กลายเป็น ยาพิษ กลายเป็นงู
เจ้าค่ะ
ที่ไปฉกคนงูพิษที่ไปฉกคน
เจ้าค่ะ
ถ้าความรู้แบบนี้เขาเรียกว่าธรรมะ ผิด เรียนธรรมะผิดวิปริตในทางทิฏฐิ
อื มเจ้าค่ะ
ความคิดความเห็นเนี่ยวิปริต
เจ้าค่ะ
จริงอยู่เราอาจจะคิดว่าเรา อยู่ในฐานะที่ต้องปรับปรุงอะไรที่มันผิดมันเพี้ยนเราต้องปรับปรุงแก้ไขเอาเห็นไม่ได้เราแก้ไขอะไรเงี้ยนะแต่บางอย่างมันไม่ได้
เจ้าค่ะ
โดยฐานะของเรามันไม่ได้
เจ้าค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นแทนที่จะแก้แล้วจบมันไม่จบเป็นปัญหาอันที่สอง
เจ้าค่ะ
ที่จะต้องมีคนอื่นมาตามแก้
อื
ยิ่งแก้ยิ่งเหมือนลิงอ่ะ
ม เจ้าค่ะ
<laughs> เหมือนลิงใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะได้เข้าใจว่า พระพุทธเจ้า หลังจากที่เราระลึกถึง ตัวพระพุทธเจ้าพระคุณของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
พอมาถึงธรรมานุสติ น้องน้ำผึ้ง ก็คงจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย ตรัสรู้สัจธรรมเรียกว่าอริยสัจจะ
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
ไม่ใช่สัจจะธรรมดา อริยสัจจะ ความจริงมีอยู่4ข้อเอง
เจ้าค่ะ ค่ะ
ทุกข์ สมุทัยเหตุเกิดทุกข์
ค่ะ
นิโรธความดับทุกข์
เจ้าค่ะ
อริยมรรคมีองค์8เส้นทางแห่งความดับทุกข์8ประการ
ค่ะ อืมเจ้าค่ะ
อะไรจะง่ายขนาดนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย
แล้ว
อ้าวน้ำผึ้ง
เจ้าค่ะ
มีครอบครัว มีทุกข์ไหม
มีทุกข์เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ตอนวัยชราเจ้าค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่ากลัวว่าจะติดโควิด
ติดโควิดติดเตียงเจ็บไข้ได้ป่วยค่ารักษาพยาบาลแพ้วัคซีนไหม
พอ พอท่านไปฉีดว่า ใช่เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะหัวใจวายไหม
แพ้วัคซีนไม่พอแพ้วัคซีนอีก
<chuckles>
คือห่วงหมดเลย
ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
ตัวเราเองก็เอ๊ะจะสู้ไหวไหมอะไรเงี้ยเรามีงานทำ
ใช่เจ้าค่ะ
เราตัวคนเดียวจะดูแลพ่อแม่ไหวไหม คือมันห่วงนอนไม่หลับนะเป็นลูกเนี่ย
จริงเจ้าค่ะ
นอนไม่หลับเหมือนกับที่พ่อแม่ มีลูกมีเรา
เจ้าค่ะ
พ่อแม่ก็นอนไม่หลับเหมือนกันว่าเอ๊ะจะรอดไหมเนี่ยตัวแดงๆเนี่ย
เจ้าค่ะ
เอาข้าวใส่ปากเอานมใส่ปากมันจะรอดไหมมันจะโตไหมไปโรงเรียนโอ้โหประคบประงมจนกระทั่งโน่นแหละจบมหาวิทยาลัยถึงหายห่วง
<laughs>
พอนอนตายตาหลับพอนอนหลับในเวลากลางคืน
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อก็มานั่งนึกว่าไอ้นั่นชื่นใจเห็นลูกโตขึ้นมามันเป็นสัจจะอย่างหนึ่งชื่นใจ
ใช่เจ้าค่ะ
แต่พอถึงช่วงเราดูแลท่านเนี่ย เหมือนเป็นเด็กแล้วนะท่านเนี่ย
จริงเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ท่านแต่โตเหมือนเราตอนเป็นเด็กท่านดูแลเรานะ
ท่านยิ่งโตท่านจะยิ่งเด็กกลับไปเป็นเด็ก
ท่านยิ่งมันทรุดลงไปเรื่อยๆทรุดลงไปเรื่อยๆ
ใช่เจ้าค่ะ
คิดดูแล้วจิตใจของเราก็ห่อเหี่ยวว่าโอ้เอาท่านโตแข็งแรงกลับคืนมาไม่ได้ มีแต่วันจะจางหายจะจากหายวันเวลาสั้นเข้าสั้นเข้าสั้นเข้า
เจ้าค่ะ
รู้สึกว่า เวลาที่จะอยู่กับท่านเนี่ยน้อยเหลือเกิน
ใช่เจ้าค่ะ
นี่เห็นไหมธรรมะเหล่านี้เขาเรียกกันว่า ธรรมะที่เป็นไปตามธรรมชาติ
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมะที่เป็นไปตามธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับคนนี่แหละ
อืมเจ้าค่ะ
เกี่ยวข้องกับเวลาเกี่ยวข้องกับสถานที่เกี่ยวข้องกับชุมชนการอยู่ร่วมกัน
อืมเจ้าค่ะ
เช่นศีลสมาธิปัญญาเป็นธรรมะไหมเป็น
เป็นเจ้าค่ะ
ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราไม่ต้องมีศีลก็ได้นะไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับใคร
เจ้าค่ะ
มันเป็นปกติไง
เจ้าค่ะ
เราไม่ต้องไปทำอะไร
เจ้าค่ะ
เราอยู่คนเดียวไม่ต้องมีศีลมากมายอะไรแต่พออยู่ร่วมกันในสังคม อ้าวกติกาเยอะเลย
อืม
กติกาเยอะเลย
กฎกติกาต้องมีเจ้าค่ะ
ต้องมีห้ามเบียดเบียนกันนะ
ใช่เจ้าค่ะไม่สร้างความเดือดร้อนเคารพกันและกัน
อย่าลักอย่าขโมยกันนะอย่าเอารัดเอาเปรียบกันนะอย่าประทุษร้ายกันนะ
เจ้าค่ะ
คู่ครองของใครก็ของใครนะอย่าโกหกนะอะไรพวกนี้
เจ้าค่ะ
มันก็เลยทำให้ศีลเนี่ย เป็นเสมือนกับกรมธรรม์ประกันชีวิตของผู้คนในสังคมโดยปริยาย5ข้อ5ฉบับเลยนะ
อืม <chuckles>
กรมธรรม์5ฉบับไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันน้ำผึ้ง
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าใครปฏิบัติแล้ว
เจ้าค่ะ
ก็ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกัน
โอ้โฮ
เป็นกรมธรรม์ประกันชีวิต
โอ้โฮดีเยี่ยมเลยเจ้าค่ะ
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ไอ้เนี่ยเอามาโจมตีกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆทำให้เกิดทิฏฐิมานะขึ้นมาในทางธรรมนะเกิดทิฏฐิมานะ
เจ้าค่ะ อืม
ไม่ก่อให้เกิดความสงบสุขร่มเย็น
เจ้าค่ะ
ปรับกันไม่ได้ ไม่เอาสิ่งเล็กน้อย
อืม
การไม่เอาสิ่งเล็กน้อยขึ้นมาสร้างทิฏฐิมานะเพื่อจะข่มขี่กันเนี่ยเขาเรียกว่าสัจจะแห่งธรรมเห็นไหมความจริง
เจ้าค่ะ ความจริง
ยังมีสัจจะแห่งธรรมอีกนะ ฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้ามีอยู่ข้อหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้น้องน้ำผึ้ง
เจ้าค่ะ
พึงประพฤติธรรมให้สุจริต
เจ้าค่ะ
ธัมมังสุจริเต
มีความหมายว่า พึงประพฤติธรรมให้สุจริต
ฮะ จเร
อ่า
ธัมมังสุจริตังจเรหมายความว่าพึงประพฤติธรรมให้สุจริตขนาดประพฤติธรรมแล้วยังต้องบอกว่าให้สุจริตนะ
อืม <chuckles> ความจริงของความจริงเลยเจ้าค่ะ
<laughs> ความจริงของความจริง
<laughs>
รักนี่ดีไหมรักกันเนี่ย
ดีเจ้าค่ะ
แล้วยังบอกว่ารักกันดีๆนะ
อืม
ขับรถเนี่ยเราเป็นเต็มที่แล้วนะขับรถให้ดีนะให้ดีๆนะ เดินทางให้ดีๆนะพูดให้ดีๆนะ
อืม ใช่เจ้าค่ะ คิดให้ดีๆนะ
แม่เราจะบอก
ใช่เจ้าค่ะ
ลูกเอ้ยคิดให้ดีๆนะอันเนี้ยสำคัญมากคิดดีแล้วคิดอีกแน่ยังบอกอีกนะ
<chuckles> จริงเจ้าค่ะย้ำแล้วย้ำอีกคือ เข้าใจคือ
กลัวจะไม่เข้าถึงสัจจะของสัจจะ ความจริงของความจริงกลั
อื
วจะถูกหลอกว่ามันอำพรางไว้ไหม
ม อืมโอ้โฮ
มีที่ wat praram9 นะหลวงพ่อจะเล่าให้ฟัง
เจ้าค่ะ
มี ต้นไม้เยอะเลยพระท่านก็ เอามะม่วงปลอม
เจ้าค่ะ <chuckles>
ไปแขวน
แล้วของปลอมสมัยนี้เหมือนของจริงด้วยนะเจ้าค่ะ <chuckles>
เหมือนมาก แล้วก็เอา ผลไม้รากไม้ทุกชนิดหลับไปห้อยคนไปเห็นก็ตะลึงว่าทำไมต้นไม้ต้นเดียวออกลูกเยอะจังเลยนานาชนิดเลยมะเฟืองก็มี
เจ้าค่ะ
ก็ไปปิดมาจะไปกิน
เจ้าค่ะ
เด็กๆอยากได้ เอาลงมาแล้วปรากฏว่ามันเป็นของปลอม
เจ้าค่ะเอาไปผูกกับต้นมะม่วง <laughs> เจ้าค่ะ
มันสวยแต่สวยแบบปลอมๆ
<chuckles> เจ้าค่ะ
ใช่ไหมล่ะ นี่ไง มันเป็นสัจจะที่เราต้องดูให้ดีๆนะมันเป็นมะม่วงนะแต่เป็นมะม่วงปลอม
อืม เจ้าค่ะ
มันเป็นไปได้
อืม
ฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราเนี่ย มันจะต้องใช้ปัญญาพิจารณาเหมือนกับ AI
เจ้าค่ะ
ที่เป็นหุ่นยนต์น่ะ
เจ้าค่ะ
คนจริงๆนะคิดเก่งด้วยผ่าตัดได้ด้วยนะ แต่มันเป็นของปลอมนะแต่มันสามารถทำงานจริง
อืมเจ้าค่ะ
ได้จริงเท่ากับที่คนทำนี่แหละ
ทำงานได้จริง อืม
อาจจะเก่งกว่า
แม่นยำกว่า
แม่นยำกว่า
เจ้าค่ะ
หรือ ใช้กฎหมายนักกฎหมายต่อไปอาจจะไม่ต้องค้นฎีกา คอมพิวเตอร์มันอาจจะประมวลเสร็จแล้วประมวลเลยคดีนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดีมีฎีกาอยู่ที่ไหนบ้างประเทศอื่นๆฎีกาเรื่องอย่างนี้ว่ายังไงมันอาจจะหามาได้เลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นักกฎหมายไม่ต้องท่องแล้วทีนี้
เจ้าค่ะ
เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันประมวลมันเก่งกว่า
อืม
หรือโฆษกคนรับโทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันสามารถที่จะ ประมวลรับพูดได้หลายภาษาโต้ตอบได้
เจ้าค่ะ
ต่อไปนี้ ดูอะไรต้องดูของจริงเลยนะ มีคัดเลือกทหารใช่ไหมคราวที่แล้วเนี่ยคัดเลือกทหารหลวงพ่อเห็น
อืม ใช่ใช่เจ้าค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งมันสวยมากไปคัดเลือกทหาร
<laughs>
สวยมาก
ดูไม่ออกเลย
ผู้ชาย ก็เฮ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 หนุ่มมองนุ่งกระโปรงสวยมากเลย
หุ่นสะอวดสะองเลย
ใช่ฮะงาม
เจ้าค่ะ
งามยิ่งกว่าผู้หญิงใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
แต่เขาคือผู้ชาย
อ
ต้องดูให้ดีนะ
ืม
ดูให้ดี วันหนึ่งหลวงพ่อนั่งเครื่องบินไปอุดร
เจ้าค่ะ
ก็มีพระรูปหนึ่งนั่งอยู่ติดหน้าต่างกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็แตะมือบอกว่าหลวงพี่ มาจากไหน มามีใครมาเป็นเพื่อนไหมนั่งด้วยกันนะขอนั่งติดกัน
เจ้าค่ะ
แกก็ตกใจบอกหนูเป็นภิกษุณีค่ะ
<laughs> โอ้ย
เป็นภิกษุณีอุ้ยตกใจหมดห่มผ้าสีเดียวกันเหมือนกันเดี้ยเลย
โอ้
โอเคไม่เป็นไร ก็ว่ากันไปเราก็บอกว่าไม่เป็นไร
เจ้าค่ะ
เพราะว่า มันดูไม่ออก
ใช่เจ้าค่ะ
มันดูไม่ออก สัจจะของสัจจะที่หลวงพ่อพูดเนี่ย คือสัจจะแห่งความจริงแห่งธรรมะที่ว่าเนี่ย
เจ้าค่ะ
เราจะต้องไปดูว่ามันเป็นสมมุติ หรือว่ามันเป็นจริงของมัน แล้วหาความจริงของมันเนี่ย
เจ้าค่ะ
มาปรับสมดุลไม่ให้เกิดทิฏฐิมานะ ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ต่อให้ไม่มีศาสนาใดอยู่บนโลกใบนี้เลยนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเราเข้าใจแค่นี้ ไม่ต้องอ่านหนังสือตำรับตำราใครอะไรที่ไหนเนี่ยเราไม่ขัดแย้งกับใครแน่นอนเลย
อืม เจ้าค่ะ
ไม่ขัดแย้งกับใครแน่นอน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณคะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเตือนหรือว่าช่วยผู้คนที่ขาดในเรื่องของธรรมานุสติอยู่ตรงนี้อยู่อะเจ้าค่ะเราจะเริ่มต้นเตือนเขาหรือช่วยเหลือเขาอย่างไรได้บ้างเจ้าคะ
หลวงพ่อคิดว่าธรรมะที่เป็นหัวข้อ ก็ดีธรรมะที่เราบัญญัติเอาไว้เป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ที่เราเรียกกันเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
มันก็เป็นธรรมานุสติอยู่ในพระไตรปิฎกอยู่ในตู้พระไตรปิฎก อยู่ในพระไตรปิฎกเป็นเล่มๆมันก็เป็นธรรมานุสติแบบหนึ่งเหมือนกับพระพุทธรูปที่เราสร้าง มันก็วางเกลื่อนไปตามร้านขายพระพุทธรูปก็มี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ที่ท่าพระจันทร์แบกระดินก็มีนะ
เจ้าค่ะ
แต่เราต้องดึงกลับขึ้นมาว่า เรา ศีลกับทิฏฐิต้องไม่ ขี่กัน ต้องไม่ข่มกัน
เจ้าค่ะ
ต้องไม่รู้สึกว่า ฉันดีกว่าเธอทิฏฐิมานะไม่มี
เจ้าค่ะ
เพียงแค่นี้แหละเรียกว่ามีธรรมานุสติแล้วถ้าเราอยากจะเอาชนะคนคนนี้ เอาชนะคนคนนี้ด้วยบอกว่าเธอแย่ฉันดี อันนี้วิบัติแล้วนะทิฏฐิวิบัติแล้ว
เจ้าค่ะ
เธอแย่ฉันดีเนี่ยทิฏฐิวิบัติแล้ว
เจ้าค่ะ
เพราะว่ามันจะมีการต่อสู้ขึ้นมา มันเหมือนกับขึ้นโรงขึ้นศาลปัจจุบันนี้เพราะอะไรเพราะมนุษย์สู้กันด้วยทิฏฐิมานะมากกว่าสู้กันด้วย
สติ
ด้วยสติมากกว่าสู้กันด้วยหลักฐานด้วยซ้ำไปสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาฉันจะเอาชนะเธอให้ได้
ใช่
ทุ่มชีวิตจิตใจเลยถ้าเราไม่มีทิฏฐิมานะต่อกัน มีความจริงใจต่อกันนะ ความจริงของความจริงมันก็จะปรากฏขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าบริสุทธิ์ใจต่อกันอย่างปัญหาของน้องแตงโมเนี่ย พูดง่ายๆเลยว่าถ้าเราเข้าใจ มี น้ำจิตน้ำใจไม่มีทิฏฐิมานะนะ มีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมนะ หลวงพ่อคิดว่าอะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้น มันจะง่ายขึ้นมันไม่ต้องไป ยุ่งยากยาวนาน
ใช่เจ้า
เผาก็ไม่ได้ตายก็ไม่ได้ <laughs> ตายแล้วยังตายไม่ได้ <laughs> อะไรเงี้ยนะ จะต้องไปบวงสรวงดวงวิญญาณให้น้อง เขามาบอกหรือยังไงถึงจะจบอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นคนเป็นเนี่ยอย่าทรมานคนตายเลยวิญญาณคนตายเป็นวิญญาณที่น่าสงสารอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
คนเป็นก็อย่ามีทิฏฐิมานะต่อกัน
เจ้าค่ะ
อย่าหาผลประโยชน์จากคนตายหลวงพ่อก็ ให้ ศพ มันเป็นธรรมานุสติในตัวมันเอง สอนใจสังคม สอนใจสังคมที่กระเทือนใจหลวงพ่อก็นี่แหละเรื่องเนี้ย มันเป็นเหมือนกับว่าธรรมะมันไม่ได้เกิดขึ้นในสังคม มันไม่ได้มีธรรมานุสติปัญหาต่างๆที่ไม่ควรจะเป็นปัญหามันก็เลยเกิดขึ้น
จริง
เรามองออกไปโลกข้างนอกเราจะเห็นเขาระเบิดตุ้ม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 อยู่ทำไม ไม่เจรจากันไม่คุยกันคุยแต่คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะอะไรเพราะทิฏฐิมานะ ทิฏฐิมานะของคนสองคนทำให้บ้านเมืองแหลกราน
เขาเรียกว่าตายกันไปข้างเลย
ตายกันไปข้างหนึ่งทำให้โอ้โหมากมายเลย
เจ้าค่ะ
บ้านเรือนผู้คนล้มตายไปเท่าไหร่ระหว่างคนสองคนที่มีทิฏฐิมานะต่อกันบอกว่าอย่าทำอย่างนี้อันนี้ไม่ยอมอะไรแค่นี้เอง
แค่ไม่ยอมกัน
แค่ไม่ยอมกัน
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น หลวงพ่อคิดว่าเรา ปฏิบัติธรรมหรือธรรมานุสติเนี่ยนะที่น้องน้ำผึ้งถามว่าจะทำอย่างไรจะคิดถึงข้อไหนคิดถึงยังไงคิดถึงว่าอย่ามีทิฏฐิมานะต่อกันเลย นั่นแหละเรียกว่าธรรมานุสติ
เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเหมือนแบบคิดว่าตัวเองมีธรรมานุสติ เราก็อยากจะไปช่วยเหลือผู้คนรอบข้างให้มีแบบนี้แต่ว่าในความเป็นจริงนั้นตัวบุคคลนั้นเองที่อยากจะช่วยเหลืออาจจะยังเข้าไม่ถึง ข้อเท็จจริงตรงนี้เลยแล้วก็อาจจะไปอย่างที่
ใช่จ้ะ
ท่านเจ้าคุณได้พูดในช่วงต้นที่ว่าฉันเรียนมานะฉันศึกษามานะเอาไปโขกก็เป็นเรื่องของการทะเลาะกัน
<laughs> ใช่
อย่างนี้นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดเลยอะเจ้าค่ะที่อยากให้คนแบบมีตรงนี้ได้ง่ายๆเลยอะเจ้าค่ะอยากให้ท่านเจ้าคุณฝากไว้นิดนึงเจ้าค่ะ
ใช่ครับ ฝากไว้นิดหนึ่ง
เจ้าค่ะ
จุดสำคัญที่สุดของคนกับธรรมเนี่ยนะคือการเป็นสามีภรรยา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถ้าเราไม่มีทิฏฐิมานะต่อกันเรื่องเล็กก็ไม่เป็นเรื่องใหญ่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก
เจ้าค่ะ
เพียงแค่นี้แหละอย่ามีทิฏฐิมานะต่อกัน
อืม อื
ให้เข้าใจสถานะที่แท้จริงก่อนจะมาเป็นสามีภรรยากันรักกัน
ม เจ้าค่ะ
เริ่มต้นตกลงกันอย่างไรระลึกถึงมันหน่อยหนึ่งความจริงขั้นพื้นฐาน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช่ไหมความรักขั้นพื้นฐาน
เจ้าค่ะ
ที่มันก่อตัวจากจุดเล็กๆเนี่ยมันกลายมาเป็นวันนี้ได้มาทะเลาะกันได้เนี่ย
เจ้าค่ะ
มันเกิดจากอะไรกลับไปเลยกลับไปหาความจริงแล้วก็ค่อยๆคุยกันให้มันเย็นๆให้มันเป็นสันติภาพภายในครอบครัวนั่นแหละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หลวงพ่อคิดว่าคือธรรมานุสติ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะก็เรียกว่านะคะคือท่านเจ้าคุณเนี่ยก็ได้ให้แง่คิดในเรื่องของธรรมานุสติไว้ชัดเจนมากนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ เขาเรียกว่ามีความรู้สึกว่าฉันมีตรงนี้แล้วล่ะแต่ว่าอาจจะยังไปต่อยังไงดีหรือจะไปบอกคนรอบข้างอย่างไรดีนะคะตรงนี้เนี่ยก็ ลองเอาคำสอนนะคะการบรรยายค่ะของท่านเจ้าคุณในครั้งนี้นะคะไปปรับใช้ในชีวิตดูนะคะเพราะว่าน้ำพึ่งเชื่อว่าในยุคปัจจุบันนะคะหลายๆผู้คนนะคะอาจจะ มีข้อนี้เนี่ยน้อยมากหรืออาจจะหลงลืมไปเลยนะคะว่าชีวิตเราต้องมีข้อนี้นะคะในเรื่องของธรรมานุสตินั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะปัจจัยภายนอกเนี่ยรายล้อมกันเหลือเกินนะคะที่ทำให้เราเนี่ยตกหล่นนะคะในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ขาดในเรื่องของธรรมานุสติตรงนี้นั่นเองค่ะก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะก็ ใช้ชีวิตนะคะอย่างมีธรรมานุสติด้วยนะคะแล้วก็มีความสุขในการดำเนินชีวิตมีสติในการดำเนินชีวิตค่ะวันนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับ พระคุณเจ้าค่ะพระราชยานกวีเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะที่วันนี้ได้สละเวลาแล้วก็ให้ความเมตตามาบรรยายธรรมในหัวข้อธรรมานุสติที่ทำให้น้ำผึ้งค่ะแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่ได้รับฟังแล้วจะลงใจเหลือเกินเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมาร่วมสมัยในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ wat praram9 กาญจนาภิเษกได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ search หาคำว่าฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 และสามารถชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง YouTube wat praram9 ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าเราไม่มีทิฏฐิมานะต่อกันเรื่องเล็กก็ไม่เป็นเรื่องใหญ่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก
เจ้าค่ะ
เพียงแค่นี้แหละอย่ามีทิฏฐิมานะต่อกัน
อืม อื
ให้เข้าใจสถานะที่แท้จริงก่อนจะมาเป็นสามีภรรยากันรักกันเริ่มต้นตกลงกันอย่างไรระลึกถึงมันหน่อยหนึ่งความจริงขั้นพื้นฐาน
ม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช่ไหมความรักขั้นพื้นฐาน
เจ้าค่ะ
ที่มันก่อตัวจากจุดเล็กๆเนี่ยมันกลายมาเป็นวันนี้ได้มาทะเลาะกันได้เนี่ย
เจ้าค่ะ
มันเกิดจากอะไรกลับไปเลยกลับไปหาความจริงแล้วก็ค่อยๆคุยกันให้มันเย็นๆ
เจ้าค่ะ